สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะมา แนะนำนะครับพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ออกที่ วัดถ้ำนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เป็นวัดที่สองของหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อเกสรเนาะ รุ่นนี้จะจัดสร้างอยู่ด้วยกันสองเนื้อนะครับ จะเป็นเนื้อเกสรกับเนื้อใบลานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ ผมได้มาแบ่งปันนะครับ พี่ๆกันอยู่ด้วยกันสามองค์นะครับ เนื้อเกสรทั้งสามองค์เลยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันตรีนิสิงเหนะครับ นี่ นะครับ พระฟอร์มเป็นกระดองนะครับ เป็นกระดองเต่าเลยนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับ นิ้วนะครับ นิ้วทำออกมาได้สวยนะครับ สวยมากนะครับ ดูนะครับ สวยเรียงสวยทั้งสิบนิ้วเลยนะครับ คมนะครับ ล่องแขนนะครับ นี่ลึกนะครับ เป็นพิมพ์ขัดสมาธิลาบเนาะนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านบนก็จะเป็นชื่อนะครับ หลวงปู่โต๊ะ แล้วก็ รุ่นนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ตองหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตีนิสิงเหนั่นเองนะครับ หลังยันตีนะครับ ยันตีก็จะเป็นยันนะครับ ประจำตัวของหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ เป็นยันครูยันใหญ่เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ออกที่จอมบึงนะครับ ราชบุรีนะครับ รุ่นนี้ก็พุทธาภิเษกที่นะครับ ในอุโบสถนะครับ พระอุโบสถวัดถ้ำสิงโตทองนั่นเองนะครับ เนื้อเกเนื้อเกสรนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ มีคราบแป้งนะครับ คราบเป็น ไขขาวๆนะครับ นี่ นะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้คือคราบแป้งนะครับ คราบแป้งแล้วก็มวลสารได้มวลสารเก่านะครับ มวลสารเก่าพระที่แตกหักแล้วก็ที่หลวงปู่โตท่านเสกไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าพระราคาหลักร้อยเป็นพระที่น่าใช้อีก หนึ่งรุ่นนะครับ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวตีกล้องนะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นิ้วนะครับ นิ้วสวยมากเรียงสวยมากนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เนื้อเป็นเนื้อเกสรนะครับ เกสรขาวนะครับ นี่นะครับสะดือไม่ลึกนะครับสะดือไม่ลึกนะรุ่นนี้นะครับสะดือตื้นนะครับ เนื้อเกสรนะครับเห็นไหม มวลสารนะครับนิ้วนะครับเรียงสวย นะครับคมชัดเลยนะครับ บนพื้นนะครับพื้นผิวของพระจะเรียบเนาะ แล้วก็มีเม็ดมวลสารนะครับเป็นเม็ดสีดำสีน้ำตาลนะครับ รุ่นนี้เป็นเนื้อเกสรนั่นเอง นะครับอันนี้ออกปีสี่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับปี สองห้าสี่หนึ่งนะครับออกที่วัดถ้ำนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับก็เป็นวัดที่สองของ หลวงปู่โตนั่นเองนะครับหลวงปู่โตท่านนะครับชอบ ไปนั่งนะครับนั่งสมาธินะครับในถ้ำเนาะ นะครับ ท่านเห็นว่านะครับสงบดีนะครับ นี่มวลสารนะครับสีดำเป็นเม็ดดำๆนะครับมวลสารเยอะนะครับรุ่นนี้ ก็ถือว่าใช้แทนรุ่นหลักๆนะครับอีกหนึ่งรุ่นได้เลยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ดูนิ้วนะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับนิ้วเรียงสวยนะครับสวยคมชัด ด้านบนก็จะเป็นชื่อนะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะ นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับหลังยันตีนิสิงเหนะครับ รุ่นนี้พบเจอน้อยนะครับจะมีทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่เนาะ พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์จัมโบ้นะครับอันนี้ที่ได้มาแบ่งปันก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับนี่หลังยันตีนะครับ คมลึกนะครับนี่ อักขระยันต่างๆนะครับ เม็ดมวลสารเยอะนะครับเยอะมาก พี่ๆท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชา นะครับก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามองค์นะครับ สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับดูนิ้วนะครับนิ้ว สวยติด ชัดมากนะครับติดคมชัดมาก นะครับ ประมาณนี้พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อคูณนะครับเกจิดังๆเนาะ อยากจะปล่อยก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่งรูปมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเฟซนะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับบนหน้าจอได้เลยนะครับ พระสวยนะครับสวยทุกองค์เลยทั้งสี่องค์เลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นี่ ก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่น่าใช้นะครับมีมวลสารเก่าด้วย นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับปกตินะครับจะเจอแต่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีวัดประดู่ใช่ไหมนะครับอันนี้เป็นวัดถ้ำนะครับ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ เห็นไหมนะครับพระเดิมมากนะครับพระได้เดิมมากนะครับสำหรับ ชุดนี้เนาะที่ได้มาแบ่งปัน พี่ๆกันนะครับนี่เนื้อเกสรหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เห็นไหมยัน ลึกและก็กว้างนะครับลึกคมและก็กว้าง นะครับตัวหนังสือนะครับนี่ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอยากจะปล่อยนะครับส่งรูปติดต่อมาทางไลน์ได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าตลอดเลยนะครับพี่ๆท่านใดมีก็ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับ สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ